พี่น้องนี่คือสลัดไดด่างของน้าเล็กนะ เนี่ยเป็นสลัดไดสีเงิน มัน ออกเป็นง่ามสามแฉกเนี่ยน้าเล็กเลยจัดการตัดซะปกติมันเป็นต้นยาวๆอย่างนั้นนะเนี่ยเป็นต้นยาว ก็ตัดไปหลายท่อนนะก็ตัดเอามาสั้นๆเดี๋ยวน้าเล็กจะ จัดการใส่กระถางใหม่นะ ก็เป็นลักษณะสามง่ามของ แฟนผีปีศาจแดงฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ น้าเล็ก สุขใจอยู่ในสวนกับ ไม้ของเรานะอันนี้ก็เป็นต้นสลัดไดนะสลัดไดด่าง หรือมันเป็นสลัดไดเหมือนสีเงินนะจะเรียกว่าสลัดไดเงินก็ได้ นะ ก็เป็นไม้ตระกูลตะบองเพชรแหละนะ ไม่มีใบเห็นไหม เนี่ยลักษณะเขาเป็นสามง่ามเดี๋ยวน้าเล็กจะเอาลงกระถางนะ เนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของ สามง่ามของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เนี่ยน้าเล็กเป็น เด็กผี <laughs> แฟนปีศาจแดง เดี๋ยวจะทำใส่กระถางดูมันจะสวยงามแค่ไหน อ่ะน้าเล็กก็เตรียมดินไว้แล้วแหละนะก็ ข้างล่างก็ใส่เป็นปุ๋ยขี้วัวนะ นี่เราจัดการเลย ตั้งอย่างนี้เลยฮะนะ เดี๋ยวค่อยๆตั้ง หนามฮะหนามต้องระวัง ทำมือเดียวก็ต้องลำบากนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ดิน ประกบไว้นะ ใส่เรียบร้อยเดี๋ยวนั้นเล็กก็จะเสริมพวก นะเศษดินเศษหินใส่ไป นะ มีอะไรก็ใส่ไป เป็นเหมือนธรรมชาติ นี่เรามีเศษหิน พวก เก่าๆเนี่ยมาใส่ไป เป็นไงฮะ ดูดีขึ้นมานะ ดูแบบธรรมชาติสไตล์ธรรมชาติ สวยงาม ทีนี้เราดูว่า ความสมดุลบางทีเราอาจจะต้องกางออกอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวต้องหาอะไรมาดันไว้ จะได้สวยงามฮะ ครับผมเรียบร้อยแล้วนะสลัดไดด่างของเรา นะ สามง่ามเลยนะสัญลักษณ์ของ เด็กผีฮะ ปีศาจแดงปีศาจ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใช้เชือกผูกมันจะไม่สวยไม่เป็นไรฮะ เราก็ไว้จัดระเบียบก่อนเพราะตัวนี้มันกางออกนะก็ทำให้มันตรงขึ้นนะมันจะได้สมดุลกัน เพื่อความสวยงาม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กนะก็ มีไอเดียเก๋ๆมาฝากกันนะสำหรับการปลูก ต้นสลัดไดด่างของเรานะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม น้าเล็กกิตนัย Channel ขอบคุณครับสวัสดีครับ